อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฟัด
เราอยู่ที่เมืองเมืองโบราณนะครับเมืองโบราณจะเละครับ
จาเละอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะครับเป็นเมืองโบราณนะครับที่เก่าแก่นะครับอยู่ในช่วงศตวรรษที่สิบสอง สิบสามนะครับเป็นอาณาจักรของคนมาลายูนะครับวันนี้ฟัดและก็เพื่อนๆนะครับก็มาเที่ยวชมนะครับหลังจากที่เสร็จภารกิจ สำนึกรักบ้านเกิดนะครับไปช่วยทำความสะอาดทาสีนะครับตอนนี้เรามาถึง นะครับ หมู่บ้านจาเละนะครับเป็นที่ตั้งของ โบราณสถาน บ้านจาเละนะครับ ไป
อ่าตอนนี้ก็จะพาทุกคนไปดูอีก อันที่สองนะครับเมื่อกี้เรามาแล้วอันที่หนึ่งนะ
จุดที่สองจุดที่สอง
มาดู ที่สองนะ
โอเคตอนนี้เราถึงจุดที่สองแล้วนะครับอ่า อ่าใช่ใช่นะครับ
Kuning.
เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับมาดูข้อมูล
ได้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 
นี่คือพ่อกายุที่โดนตัด อาราฟ นัก ลีนากุน หลังข่าว
ไอ้สร้างละละเอาที่นะครับ
โบราณสถานบานจาและหมายเลขสอง
เออ ครับ
ตำบลยะรังจังหวัดจังหวัดเอออำเภอยะรัง
จังหวัดปัตตานี
ตำบลยะรังอำเภอยะรังจังหวัด
โรง โรงศิลปะ
กรมศิลปากรได้รับการสนับสนุ
ศิลปากร ได้รับการสนับสนุน
ตรง
น
จาก
นี้นะครับเป็นเมืองโบราณหมายเลขสองนะครับซึ่งจะมีหลาย หลายจุดด้วยกันนะครับตรงนี้เป็นหมายเลขสองนะครับ ลักษณะนะครับอันนี้ แล้วนะครับ
Lah, harus lagi.
ก็มีลักษณะเป็นอิฐนะครับ ซ้อนๆกันอยู่นะครับเป็นอะไรก็ไม่ทราบตรงนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้รับการบูรณะนะครับเป็นอิฐ โบราณนะครับเป็นอิฐโบราณ นะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับ เป็นอิฐโบราณเลย ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีหลังคามุง
นี่นี่ครับนี่ครับเป็นเป็นเป็นเล็กๆนะครับเนี่ยเป็นอันเนี้ย
เรียบร้อย
ถ้าดูเหมือนมันไม่เหมือนก้อนหินเลยนะครับ
เหมือนอะไร
ดูครับมันจะเหมือน
อ่ะอย่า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 ทำลายอย่าทำลายวัตถุโบราณเราจะไม่ทำลายวัตถุโบราณนะครับ
ดิน
เราดูเฉยๆศึกษาเฉยๆนะ อ่าบริเวณด้านหลังตรงนู้นก็ยังมีอีกนะครับที่เด็กๆเข้าไปนะครับ
ไปครับไปครับ
อย่าแกะนะครับไม่แกะนะ
ไปดูกันครับ
ดูเฉยๆนะครับ
Oke. Aduh tu.
อันนี้อันนี้เพื่อสร้างมาใหม่ครับ
ไม่หยิบไม่หยิบนะครับไม่หยิบ นะเราดูเฉยๆเรามาศึกษาเฉยๆนะครับ
Pada tua ya. Pada tua ambil lihat.
ไม่ปีนครับไม่ปีนไม่ปีนไม่ปีน
ตีวังนี้
ครับ ครับครับ Sini sini.
แล้วก็ไปไป
Banyak Nak jadi ibu cikgu. Ibu cikgu je.
Apa?
Ibu cikgu.
Hah?
Rumah ya ibu cikgu.
ตรงนี้นะครับก็เป็นโบราณสถานหมายเลขแปดนะครับซึ่งถือว่ามีสภาพที่ใหญ่และก็สมบูรณ์มากกว่าจุดแรกนะครับที่เราไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
กำแพงเมืองใต้ใช่ไหมนี่ครู มีอีปูแล้วนี่ครู อีเป็ดtak mana lah.
เราจะเห็นโบราณสถานจุดนี้นะครับจะสูง นะจะใหญ่กว่าจุดแรกนะครับก็คือหมายเลขสามเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังนี้จะเป็นห้องเก็บนะครับเอ่อพวกเศษต่างๆที่มันเหลืออยู่นะครับตรงนี้ที่เราพบเห็นนะครับ อ่าอย่างเช่นตัวนั้นนะครับก็จะเป็นฐานเสาเมื่อกี้ที่เราดูนะครับ หลายอย่างเลยจะถูกเก็บไว้ในในห้องนี้นะครับจะถูกเก็บไว้ในห้องนี้นะครับ อ่าห้องนี้มีอะไรห้องนี้ก็มีของที่พบตรงนี้ก็ไปเก็บไว้ตรงนั้นเยอะมากเลย นะแต่ก่อนนี้เขายังไม่มี ไม่มีอาคารนี้นะก็ยังเปิดเปิดได้ นะเปิดได้แต่ตอนนี้เขาปิดละนะครับ
มีอะไรในนั้นครู Ada bagai, bagai. Ada bagai. Aku dalam dalam นี่คือ นี่คือบ้านที่ มองกลางคืน
กล้าไหมทำมากลางคืน
กล้าแล้ว
นี่นี่ ลูกกล้าไหมครู ทำไมครู ครูอะไรครู
กลัวจะเจอคน
คนอะไรครู คนโบราณ คนโบราณเหรอ
คนโบราณ
Kalau kamu คนโบราณ juga
อันนี้นี่อันนี้ก็ลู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 โบราณนะครับโบราณ
คนโบราณ คือคนโบราณ Kalau kalau ada คนโบราณapa dia atibai kita bagi.
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
Apa?
อย่าไปฟังเลยมันพูดมั่วครับมั่วมั่วครับอ๋อ
มึงแหละมั่ว เฮ้ยอย่าแตะนะฮะเดี๋ยวมันจะจะ
ลูกไปลูกไป
Kamu cuek
ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด
anak cikgu. จะดูว่าอาลีเป็นยังไงบ้างนะฮะ